แล้วก็ใส่เบ็ดมานะครับ ได้ก็ใส่ได้สักพักแล้วทุกคน
ครับผม
เฮ้ยปลาดุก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 
เฮ้ยปลาดุกปลาดุกปลาดุก
ยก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 
ได้เฉย สวัสดีครับผม วันนี้นะฮะ มาอีกแล้วนะครับ กับเราเนี่ยครับ ใส่เบ็ด อี พี สอง นะครับผมมาใส่เบ็ดเหมือนเดิมครับผม แต่ว่าเราเปลี่ยนที่ใส่นะครับเอ่อที่เดิมเราจะไม่ใส่นะครับ เพราะว่าน่าจะหมดแล้ว โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นดูนะครับว่าเราจะได้กี่ตัวนะครับคืนนี้ เพราะว่าเอ่อตอนนี้ที่ที่เราจะใส่เนี่ยคือโดนแย่งใส่ไปแล้วนะครับ แต่ว่าเรามาที่ใหม่นะฮะ โอเคนะครับ เดี๋ยวน้องบอลครับผม โอเคนะครับนี่ครับผมเอ่อคนที่ร่วมรายการนะครับ
ครับพี่ครับ
มาเพิ่มอีกคนหนึ่งนะครับ ผมเป็นน้องน้องบอลครับผม
ครับธรรมดาครับ เด็กใหม่ครับเด็กใหม่
วันนี้นะครับเราได้เบ็ดมาเพิ่ม แต่ไม่รู้ว่าไม่มีที่ใส่ไม่รู้ว่าจะใส่หมดหรือเปล่าครับ โอเคครับ คืนนี้เดี๋ยวเราไปใส่ครับเหมือนเดิมนะครับ เหมือน อี พี หนึ่งนะครับ เดี๋ยวคืนนี้ เราจะมาดูกันนะครับว่าเราได้ปลาอะไรบ้างและได้เยอะแค่ไหน โอเคครับผมเจอกันพรุ่งนี้ไอ้คืนนี้ครับ
นี่ก็คือวิวตอนเย็นนะครับ ที่เรามาใส่เบ็ดนะครับ นี่นะครับ วิวนะครับ ทุกคน นี่นะ วิวนะครับ สวยมากเลยนะครับ ไปต่อเลยนะครับ
ท่านผู้ชมนะครับเอ่อผมมีเกร็ดความรู้เอ่อใหม่ๆมาฝากนะครับ เอ่อรู้ไหมครับว่าไส้เดือนเนี่ยจะมีอายุประมาณสามสิบวันนะครับ
ว้าว
แต่ถ้าไส้เดือนอ่ะมีอายุเกินสามสิบห้าวันอ่ะ ไปจนถึงอ่าสามร้อยหกสิบห้าวันอ่ะจะเป็นไส้ปีครับผมพามพาม
มุกไม่หาพาเครียดนะครับมุกนี้
โอเคนะครับตอนนี้ตอนนี้เนี่ยเราได้ทำการใส่เสร็จเรียบร้อยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดอะไรก็ได้กดไปเลยครับผม เอ่อเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้กับช่องของเรานะครับสุโป๊บบันเทิงนะฮะ เราจะได้มีกำลังใจที่ทำคลิปต่อๆไปนะครับผมตอนนี้เราใส่เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวตอนกลางคืนนะครับเราไปลุ้นกันดูครับว่า เราจะเจอกระสือเจออะไรก็เจอนะโอเคเราไปลุ้นกันเลยนะครับผมโอเค เจอกันกลางคืนครับผม ตอนนี้นะครับเป็นเวลาตอนกลางคืนนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าเราจะได้ปลาอะไรบ้างได้กี่ตัวแล้วเราจะเจออะไรนะครับที่เอ่อตอนนี้ยังไม่กล้าพูดนะครับตอนกลางคืนนะครับ เอ่อเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับไปลุ้นกันเลยครับผมโอเคไป
ตอนนี้เราก็ได้เดินไปดูเบ็ดของเรากันนะครับ ทุกคน เดินไปเรื่อยๆเลยนะ อันนี้ก็ได้ดูมาสักพักแล้วนะทุกคนนี่นะครับ ก็จะไปดูอันต่อไปเราเลยครับ ไป กันเลย อุ้ยอย่าลื่น เยอะกับล้ม
โอ้โหครับทุกคน ทุกคนครับปลาช่อนโอ้โห
ตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ยใช่เหรอพี่
ตัวใหญ่มากเลย
เฮ้ยเฮ้ย
ปลาช่อนตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ตัวใหญ่เดี๋ยวเดี๋ยว ตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใจเย็นใจเย็นโอ้โหตัวใหญ่
โอ้โห ตัวใหญ่ตัวใหญ่นะทุกคน
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
โอ้โหตัวใหญ่มากฮะ โอ้โหตัวใหญ่โอ้โห โอ้ไซส์สวยนะทุกคนไซส์สวยเลย สวยเลยนะครับเนี่ย
นี่นะครับทุกคนถือว่าประสบความสำเร็จนะครับใสสวยครับผมโอ้โห ใหญ่อยู่นะครับผมโอเค มันมันครับผมไปไปต่อไปต่อ
หนึ่งแต้มแล้วทุกคน ได้หนึ่งแต้มแล้วนะครับ
แต่แต้มหนึ่งครับโอ้โหไซส์แบบโหใหญ่มากครับผมโอ้กำเต็มมือเลยครับ
อี พี สองนะครับได้หนึ่งแต้มแล้วนะ
โอ้โห หนึ่งแต้มนี่ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยหลุด
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่ได้เลยนะเรานี่ตอนนี้นะครับเราได้ดูมาสักพักแต่ได้ยินเสียงหมาหอนครับผม แล้วแบบโอ้โหแบบเยือกเลยครับแบบลมเย็นพัดมาเลยครับเดี๋ยวน้องครับไปดูครับเสียงทางหมานะครับถ่ายไปดูเสียงทางหมานะครับ
หมามันเห่ามาจากทางนู้นนะทุกคนแต่ว่า กล้องไม่เห็นอะ ไม่รู้ว่าทุกคนจะได้ยินเสียงหมาหอนหรือเปล่านะเมื่อกี้นะหมามันเห่าหมามันหอนนะครับ ก็ ไม่รู้ว่าจะเจออะไรหรือเปล่านะคืนนี้นะทุกคน ก็เราลุ้นนะครับเราติดตามนะครับก่อนอื่นนะครับก็ต้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกผมก่อนนะครับ ไปไปลุ้นกันต่อเลยทุกคน ครับ
เดี๋ยวดีๆกัน เอาครับทุกคน
เฮ้ยปลาดุกปะวะ
ปลาดุกครับผม
เฮ้ยปลาดุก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 
เฮ้ยปลาดุกปลาดุกปลาดุก
ยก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 
แจมโบะ
ปลาดุกฮะทุกคน
เอา
โอ้หลุดฮะโอ้โหทุกคนโอ้โหเมื่อกี้เห็นเลยนะโอ้โหเสียดายอ่ะ
อุ้ย อะไรมันนี่
หลุดฮะทุกคนเมื่อกี้คือเห็นตัวแล้วนะ
อะไรครับนี่
โอ้โห
หลุดว่ะ
คว้าน้ำเหลว
โอ้
โอ้เสียดายว่ะ
เออว่ะ นี่ทำไมเบ็ดงองอวะ
เฮ้ย ถูกเปล่าวะ
เอานะครับทุกคน
อ้าวได้แล้วเฮ้ยปลาช่อนปลาช่อน
ปลาช่อนปลาช่อนโอ้โหใส
ไอ้บิ๊กเบิ้มเหรอเดี๋ยวมันเงียบไป
เออมันตายยัง
ยัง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 ไม่ตายยังไม่ตายเพิ่งกินเพิ่งกิน โอ้ จะหลุดอีกไหมเนี่ย
จับดีๆนะพี่
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อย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  เออเฮ้ย
นี
ไอ้เดิ่นเตะแก้วข้างหลัง
นี่
นี่นะครับ
จับดีๆนะ
ได้อีกหนึ่งแต้มนะ
นี่นะครับทุกคนปลาช่อนรุ่นนี้ก็เอานะฮะเพราะว่า ใหญ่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 กว่า อี พี หนึ่งนะฮะไอตัวที่บอกว่าจะเอานะฮะ โอ้โหได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวเราจะไปต้มเลยครับคืนนี้นะครับจัดไปเลยครับเมนูเด็ด ต้มปลานะฮะผมต้มยำปลานะฮะ โอเคไปเลย
อืมใส่เหยื่อนะทุกคน โอ้เสียดายนะเสียดายปลาดุกใช่ไหมปลาดุก
ดูตรงสามเมื่อกี้
ตรงนั้นเออมันหลุดเอ้ย
เฉยเลย โอ้โหเสีย
เฮ้ยทุกคนครับทุกคน
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ยเบ็ดงอเลยอ่ะ
ไอเบ็ดงอแล้วก็โอ้โหพัน
จะหักอีกไหม
พันขนาดนี้เลยเหรอ
เฮ้ยปลาไหลเปล่าวะพี่
งูหรือเปล่าวะ
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน
เอาอีกแล้ว
จริงๆนะ
เดี๋ยวเคลียร์ดูก่อนให้เคลียร์ดูก่อน อะไรอ่ะถูกไหม หลุดหลุดเหรอ
ไม่รู้อะต้องดู
ไม่กล้าเสี่ยงว่ะ ต้อง อะไรวะ
ปลาไหลปลาไหลหรือเปล่าวะ
อยู่ป่ะเนี่ย
เฮ้ย
อะไรวะ
ปลาไหลปลาไหล ปลาไหล
โอ้โหปลาไหลครับทุกคน
โอ้ตัวใหญ่นะ
ปลาไหลเฮ้ย
ปลาไหลครับทุกคนโอ้
เดี๋ยวมาดิ
ปลาไหล
หมัน
หมานครับได้ปลาไหลอีกแล้ว
มาดิ
วันนี้มีต้มแน่นอน
มีขนาดนี้ก็มีวะ
อือหื
ถอนรากถอนโคนทุกคน
หญ้านะครับทุกคนไม่ไม่ดราม่านะฮะหญ้านะครับไม่ใช่ต้นข้าวนะฮะ โอ้โห นี่นะครับทุกคน
เอาครับหนึ่งแต้มอีกครับ
ปลาไหลไซส์อ่าเหมือนเดิมนะเหมือน อี พี หนึ่งครับไซส์เหมือนนั้นเลยครับ
แต่ตัวจะตัวใหญ่กว่า อีพี
โอ้
หนึ่งนิดๆนะ
ใช่ใช่ตัวใหญ่ตัวใหญ่กว่า โอเคโอ้โหเพิ่งสดๆเลยครับแต่ว่ามันก็ตายนะฮะโอเค ครับทุกคนเราได้ปลาไหลครับไป โอเคนะครับตอนนี้เนี่ยเราได้ทำการไปดูเบ็ดตอนกลางคืนนะครับโอเคครับขออนุญาตแฟลชนะครับแสงตา พอดีเราไปได้ดูเบ็ดเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้นะครับสรุปแต้มกันเลยครับดูครับผม นี่นะครับอ่าปลาช่อนนะฮะตัวหนึ่งแล้วก็ไอปลาช่อนสองตัวแล้วก็ปลาไหลหนึ่งตัวครับ แต่เป็นหน้าที่เสียดายครับเราได้ปลาดุกครับแต่ว่าหลุดนะครับผมเสียดายมากเลยเดี๋ยว
ทำปลาหลุดแล้ว ฟิว
อ่าวันนี้เราสรุปกันเลยได้สามตัวครับเดี๋ยวเราจะทำเมนูคืนนี้เลยครับผมเพราะว่าเสียใจครับเสียใจปลาดุกหลุดนะครับเดี๋ยวเราทำเมนูคืนนี้เลย ต้มปลาช่อนบวกกับปลาไหลเอารวมกันเลยครับรวมมิตรเลยโอเค จัดไปครับ ตอนนี้นะครับเช้าแล้วครับเดี๋ยวเราจะมาทำการยกเลยนะครับว่าเราจะได้หรือเปล่านะครับเมื่อคืนเราก็ทำเมนูต้มยำปลาไปแล้วนะฮะ อ่าแล้วก็อ่าปิ้งปลาไหลนะครับ เดี๋ยว วันนี้ไอ้วันนี้นะครับตอนเช้าเนี่ยเราจะมาทำการยกเลยนะครับว่าเราจะได้หรือไม่ได้ลุย เฮ้ย เหนื่อยเว้ย เว้ยถูกแม่เอ้ยดึงแม่งใจเลย หมดแล้ว ไป มาเร็วมาเร็ว
แต่นี่ตอนเช้านะก็ยังไม่ถูกเลยนะครับหลังจากที่ยกมาสักสามสี่คันแล้วนะใส่ใกล้ๆกันนะครับ ยังไม่ถูกสักตัวเลยนะครับ <laughs> อี พี สอง อี พี สองลมๆแรงๆอยู่มา ไหนไหนทุกคนนะเฮ้ยทุกคนทุกคนทุกคนนี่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  มันจะถูกหรือเปล่าฮะ
ถูกหรือเปล่า โอ้
ดูก่อน มันจะไม่หมายเลย
ปลาไหลหรือเปล่าวะ
แปว <laughs> จะถูกไหมเนี่ย
กูชินชากับการโดนหลอกแบบนี้แล้ว กู ไม่หวังอะไรแล้ว กูไม่หวังอะไรแล้ว โอ้
เยี่ยมได้สักตัวแล้วทุกคนตอนเช้า ยกเบ็ดมาประมาณยี่สิบอันได้แล้วนะ
มีรถสามอันขาด
เฮ้ย เบ็ดรุด โน่เห็นรุ่มนี่
ไหน
เฮ้ยสวัสดี
เออเฮ้ยเฮ้ยรุมอ่ะเฮ้ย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 
ตวงเหรอ
พี่ไปดูดิ
ตวง
ใช่ปะ
ปัว ตวง อะไรไป
นี่ครับทุกคนตอนเช้านะ
รุ่นหรอ จะดักแม่ไปเลยตัวจึงด้วยอันนี้
หลุดแล้วมั้งดูเฮ้ยปลาไหลนี่หว่าพี่เออปลาไหล
เฮ้ยไปไหนหางแล้วไป
นี่ครับปลาไหลครับ
เออมัวแต่ถ่ายครับผม
ได้เฉย
นิ่งๆได้เฉย
เมื่อกี้ลืมลืมกดถ่ายนะครับทุกคน
เราไม่ได้กดถ่ายนะครับทุกคนแต่มันอยู่นิ่งๆเราดึงมาคิดว่าไม่ติด ที่ไหนได้
ได้เฉย
ได้เฉย เฮ้ย
หลุดเนาะ
โอเค
เดี๋ยวหลุด
ถูก
ได้ตัวไหม
ถูกไหมเนี่ย
ไม่ได้หรอกตุงขนาดนี้ มันสูงเกินวะ
จบแล้
เนี่ยดูอะแม่งอยู่ข้างบน
ว ไม่ไม่ถูก
ครับผมเอ่อตอนนี้เราได้ทำการยกเบ็ดหมดแล้วนะครับผมปลาที่ได้ก็มีแค่นี้นะครับ มีปลาช่อนแล้วก็ปลาไหลนะครับหนึ่งตัว โอ้โห โอเคนะครับ ปิดคลิปนะครับคลิปสำหรับวันนี้นะครับใส่เบ็ดได้แค่ อี พี สองนะครับเพราะว่า เราใส่ได้แค่นี้จริงๆครับเพราะว่าปลามันเริ่มไม่มีแล้วครับเพราะว่าปลามันกระจายไปหมดแล้วครับเดี๋ยวเรา มีคลิปใหม่ๆเดี๋ยวเราติดตามนะครับว่าเราจะทำคลิปอะไรเดี๋ยวเรากดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกดอะไรก็ได้กดไปเลยนะครับผม โอเคเดี๋ยวรับชมคลิปใหม่ๆของเรานะครับ ได้ที่สุโป๊บบันเทิงนะครับผมโอเค เจอกันครับผม